สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คือเป็นวันหยุดพักผ่อนของเราเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ เป็นวันหยุดพักผ่อนของใครอีกหลายๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมา รีวิว เครื่องเนี่ยค่ะ ที่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่หน้าอยู่ข้างหน้าของเราตอนนี้คือ เครื่อง ชงกาแฟ มันสามารถสกัดน้ำชาได้ด้วย วันนี้เราจะใช้สกัดชานะคะ แต่ จะ มา แบ่งปันประสบการณ์ที่ใช้งานมา น่าจะ 3-4 ปีได้แล้วมั้งคะ เครื่องนี้นะ น่าจะซื้อมาตั้งแต่ก่อนโควิด-19 จะเข้ามานะคะ เครื่องนี้เราซื้อมาในราคา 990 บาท ถ้าจำยี่ห้อไม่ผิด ถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามันขึ้นชื่อมาไม่ตรงกับที่เราพูด เพราะเราอาจจะลืมซื้อนานแล้ว ยี่ห้อ Philips เดี๋ยวนี้ที่เราไปเจอในห้างก็จะเป็นพันกว่าบาทแล้วนะคะ รุ่นนี้พันเท่าไหร่ 1,150 1,190 อะไรเงี้ย อาจจะมีโปรที่ถูกกว่านี้ด้วย ถ้าสั่งใน แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ก็ เครื่องตัวนี้ ความจุปกติเขาบอกว่า 15 แก้วนะคะ 15 แก้ว เราก็ไม่รู้ว่าแก้วไหน แต่ถ้าเป็นแก้วเราไม่ถึงนะคะ เพราะเราชอบกินชากาแฟแก้วโตๆนะคะ ก็เนี่ย ก็จะเป็นเครื่องสีดำนะคะ เครื่องนี้ของเราก็จะเป็นเครื่องสีดำ เปิดฝามาก็จะเจอ ชั้นแรกนะคะ อันนี้เป็นพลาสติกเกรด เป็น food grade นะคะ ทนความร้อนได้ อันนี้จะเป็นแก้ว deep ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ ใหญ่มากนะคะ แก้ว deep แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้น รองกับแก้ว deep นะคะ นะคะ เขาจะมี อีตัวเหมือนกลมๆตรงกลางข้างล่างของชั้นที่2ตรงนี้นะคะ เขาจะไปปิด เนี่ยน้ำที่เวลาเขาสกัดเสร็จแล้วอ่ะเขาจะไหลออกมาตรงนี้นะคะ ผ่านช่องนี้รูจะมีรูข้างล่างนะคะ แล้วก็ จะไหลเข้าสู่เหยือกตัวนี้นะคะ ซึ่งเหยือกตัวนี้ นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่า15 แก้ว ซึ่งของเราไม่ถึงหรอก แต่ก็ใหญ่ดี เราเคยซื้อเล็กกว่านี้นะคะ 5 แก้ว เราว่ามันเล็กไป อันนี้โถเขาจะเป็นแก้วนะคะ แล้วก็ด้ามจับเป็นพลาสติก ฝาก็เป็นพลาสติก ซึ่ง น้ำก็จะเนี่ยของที่เราสกัดได้เขาก็จะไหลจากตรงนี้ ไหลจากไอตัวข้างบนเมื่อกี้นะคะ ลงกับรูนี้โดยอัตโนมัติ เมื่อน้ำหมด สิ้นสุด ทั้งหมดเครื่องก็จะทำการอุ่นนะคะ เขาจะอุ่นเองถ้าเราไม่ปิดสวิตช์เขานะ เนี่ย สวิตช์จะอยู่ตรงนี้ เปิดปิด แล้วก็เอาตรงเนี้ยถ้าเรายังไม่ปิดสวิตช์เขาจะทำการอุ่นของไปเรื่อยๆนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีระบบตัดน้ำหรือเปล่านะคะ แล้วก็ เทน้ำใส่ตรงนี้นะคะ เทน้ำใส่ในนี้ จุได้เท่าไหร่เราก็จำไม่ได้อีก เพราะว่า โอ้ยมันก็เราซื้อนานแล้วเนาะแค่แบบมันดีมาก เดี๋ยวเราจะมา drip ชานะคะ เดี๋ยวเราจะ drip ชาให้เพื่อนๆได้ แบบ น้ำลายไหล ผ่านหน้าจอมือถือนะ เรียบร้อยนะคะ เราเสียบปลั๊กแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะคะ ก็จะใส่น้ำนี่ค่ะ เราก็จะใส่ชาลงไป ในนี้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำที่ใส่ลงไปได้ประมาณ 1,000 ml จะบอก 1 ml นะคะ นะเราไม่แน่ใจอะว่า สวิตช์ของเขาด้านไหนเปิดหรือปิด เพราะฉะนั้น กับปลั๊กพ่วงเราก็ เดี๋ยวนะ เราก็จะเปิดปลั๊กพ่วง แล้วเราก็จะมาดูว่าเครื่องทำงานไหม ถ้าเครื่องยังไม่ทำงาน แปลว่า สวิตช์ด้านนี้คือกำลัง ปิดอยู่ ไหนเราลองกดมาด้านนี้สิ แบบ เขาจะสูบน้ำเขาจะต้มน้ำ เขาจะต้มน้ำก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะทำการ ดูดน้ำมาราด บนแก้วชา บนน้ำชา บนผงชาในแก้วดริปนะคะนะ เสียงเขาจะเหมือนกระติกต้มน้ำร้อนทั่วไปอะนะคะ กระติกต้มน้ำร้อนไฟฟ้า เดี๋ยวให้ฟัง อาจจะได้ยินไม่ชัดหรอกเพราะว่าเราจะใส่ซาวด้วยก็นึกถึงถ้าใคร มีกระติกน้ำร้อนไฟฟ้านั่นแหละเสียงเขาจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เขาก็จะตอนนี้เขากำลังต้มน้ำอยู่นะคะ เราคิดว่ากาคงไม่ใสนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดฝากาตอนที่เขาดูดมานะ เพราะว่าคิดว่าคงไม่เป็นไร ไม่พุ่งนะคะเพราะเคยเปิดอยู่ เนี่ยเขากำลังสูบน้ำมาแล้วนะคะ เนี่ย แบบนี้ นะคะ มันจะทำให้ชาหอมมากๆ เขาจะมา ลดบนชาตรงนี้นะคะ แล้ว ชาก็จะ ไหลน้ำชาก็จะไหลลงมา ตรงนี้ โถนี่นะคะ นี่กำลังไหลลงมา ให้ดูแนวนี้ดีกว่านี่ นี่น้ำชาก็จะไหลลงมาแบบนี้นะคะ เนี่ยเราข้างล่างฐานข้างล่างเขาก็จะทำงานค่อยๆต้มของเขาไปเรื่อยๆเหมือนกัน คือพอหมดแล้ว เขาก็จะ ทำหน้าที่เป็นเตาอุ่นนะคะ ตรงฐานเขา นี่คือเสียง นะคะเนี่ยตอนนี้ กลิ่นชาคือหอมมาก ขนาด แค่นี้ก็หอมมากๆเลย คือที่แรกอ่ะเราว่าจะทำแบบชาชักคือผ่านถุงกรองนะคะ คือเรามีอุปกรณ์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น กาชงชา แล้วก็ถุงกรองชาแบบชาชัก แล้วก็ แบบเนี้ยก็คือสกัดผ่าน เครื่องทำกาแฟนะคะ ก็จะเป็น เราไม่รู้ว่าที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ โมกาพอตนี่มันเหมือนกันไหม แค่ต่างตรงยี่ห้อไหมอะไรเราไม่แน่ใจนะคะ แต่เราไปดูรีวิวดูคุณสมบัติของเขาแล้วมันก็เหมือนกันกับสิ่งที่เรามีอยู่ เราก็เลยไม่ต้องซื้อไม่งั้นก็บ้าบอคอแตกสั่งมานะคะ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเขามีคุณสมบัติที่แตกต่างเราอาจจะซื้อก็ได้ ต่อไปก็ มีอยู่2ทางนะคะ ก็คือ เช่าห้องเพิ่มหรือไม่ก็ ไล่คนข้างๆให้ไปนอนหน้าบ้านอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ใช้เตียงเขาเป็นที่เก็บของนะคะ ว่าไปเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนเขาทำตอนเขา สกัดหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วไม่นานเลยนะคะ น่าจะไม่เกิน5นาทีนี่ไง ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลย ให้ดูใกล้ๆ นี่สีน้ำชา ที่ได้นะคะ แบบนี้เลยแล้วกลิ่นมันหอมมากเลย คือตอนนี้มันหอมจนแทบจะเวียนหัวไปเลยอะ หอมมาก หอมจริง หอมมากๆ กลิ่นนี่แบบตลบอบอวนเลยตัวนี้ ตีเข้าจมูกแบบ แทบจะเวียนหัว กลิ่นแรงมากนะคะ คือกา น้ำสกัดน้ำชา1ลิตรนะคะ ประมาณนี้ ใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลไม่เกิน10นาทีนะคะ น่าจะไม่ถึง เดี๋ยวเราจะไปสกัดชา ชาเขียวมะลิอีกอย่างนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่คือชานมที่ทำจากชาเมื่อกี้ คือคนข้างๆเขาบอกว่า โอ๊ยมันหอมมากเลย หอมจนแบบอยากจะกินชานมและอะไรเงี้ย ลองดูสิ อันนี้วันนี้ใช้จะบอกใส่กับใช้พร้อมกัน อันนี้ใช้นมผงนะคะ เป็นนมผงแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ คราวนี้นะคะ เราก็จะมา ทำ ตัวชาเขียวมะลิกันนะคะ ในนี้ก็จะเป็นน้ำ 1,000 ml แล้วก็ ชาเขียวมะลิ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ สรุปแล้วเมื่อตะกี้ 3 ช้อนโต๊ะของ ชาขวานเขียว ก็ได้น้ำไป 1,500 ml มันเข้มข้นมากเลย ก็เลยต้องสกัดรอบที่2นะคะ ทีนี้เราก็จะ ทำการ 1,000 ml ก็เลยต้องใส่ เราก็ไม่รู้ความเข้มข้นมันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะคะ แต่ว่าก็โดยประมาณก็เลยใช้ชาเขียวมะลิแค่ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆพอนะคะ แล้วตอนนี้เครื่องก็กำลังเริ่มทำงานแล้ว แล้วอีกสักครู่หนึ่งนะคะ มันก็จะ ไหลลงมาในนี้นะคะ ในโถนี่ มันก็จะค่อยๆไหลลงมา ตอนนี้ เครื่องกำลังต้มน้ำร้อนแล้วก็ดูดน้ำร้อน มาราดลงบนตัว ชานะคะ ข้อดีของ เครื่องชงกาแฟที่นำมาทำเป็นเครื่องชงชาแบบเนี้ย มันจะหอมเพราะว่าความร้อนมันราดจากข้างบนลงสู่ข้างล่างนะคะ มันได้ทั่วถึงอะนะคะ แต่เราก็คิดว่าอะไรมันก็ทั่วถึงแหละ แต่ว่า กรรมวิธีของเขาเองมันก็มีส่วนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมทุกครั้งที่เราใช้เครื่อง ชงกาแฟทำชาหรือทำ กาแฟหรือกาแฟโบราณอะไรเงี้ย มันหอมมากเลย นี่กำลังไหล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 ลงมา ตอนนี้ชาเขียว มะลิกำลัง ส่งกลิ่นนะคะ โอ้ยอยากให้กลิ่นทะลุจอออกมาได้จังเลย โอเค น่าจะจบแค่นี้ค่ะ เพราะมันก็ไม่ได้ต่างกัน แล้วเราก็จะรอให้เขา ลดอุณหภูมิลงมาอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็คงจะเก็บชาแช่เย็นเอาไว้นะคะ เพื่อ ทำเป็นเครื่องดื่มต่อไป ไม่ว่าจะผสมน้ำเปล่า หรือทำชาเย็นชานมอะไรก็ว่ากันไปเนาะ